สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ พามารีวิว เครื่องอัดฟางนะครับ ของคูโบต้าครับ นี่ครับ ไม่แกะกล่องครับของเสี่ยหมูครับเพิ่งออกมานะครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับ เครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้านะครับ เป็นของคูโบต้าครับ ผลิตผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ในอินเจแปน ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เอ่อ ประมาณ สี่แสนนะเห็นว่าเสี่ยหมูบอกว่าสี่แสน ทอนห้าพันบาทครับ <laughs> ประมาณสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ปรับสมดุลนะครับ ปรับสมดุลตัวยกขึ้นยกลงครับ ต่อกับตัวลากฐานนะครับ ตัวยกฐานของรถไถเลยนะครับ เสี่ยหมูออกมานี่ทำงานได้ประมาณ สองหมื่น ห้าพันก้อนแล้วนะครับใน ประมาณสองเดือนนะครับ เดือนกว่าๆสองเดือน ก้อนละสิบสามบาทครับ เสี่ยหมูทำเงิน เอ่อไปได้ประมาณ สองแสนกว่าแล้วนะครับนี่เห็นแต่อย่างนี้ครับ หักค่าน้ำมันหักค่าเชือกก็ อยู่ที่ประมาณแสนบาทหนึ่งแสนบาทครับ โอ้ สองปีได้คืนครับคืนทุนแน่นอนครับนี่เครื่องอัดฟาง นี่ครับมันจะยกขึ้นยกลงได้นะครับ นี่ครับ มันจะทำให้เครื่องเอ่อไม่ชนคันนานะครับ ครับอัดฟางครับแน่นครับ แต่เอ่อมันจะ ฟางจะแคบกว่าตัวตัวตัวของนอกนะครับเครื่องนอกอ่ะ แต่น้ำหนักก็สุดยอดครับเนี่ยน้ำหนัก หนักพอสมควรครับแต่ละก้อน ใครมีรถไถครับน่าลงทุนมากนะครับนี่ สองปีได้ทุนคืนนะครับ ไม่แน่เพอๆเนี่ยปีเดียวก็เกือบเกือบแล้วครับ ถ้าลุยลุยหน่อย รับงานเยอะๆหน่อยครับน่าจะได้คืนนะผมว่าขนาดแค่นี้นะครับ เสี่ยหมูได้ เอ่อ ทำเงินได้ประมาณสองแสนกว่าแล้วอ่ะ อยู่ที่สองหมื่นห้าพันก้อนอ่ะคูณดูครับก้อนละสิบสามบาท ครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ สี่แสนทอนห้าพันครับนี่ ครับได้จิ้นมาก่อนหน่อย ครับจิ้นมาก่อนดีหน่อย นี่ครับ ตัวนับจำนวนก้อน แล้วแต่เสี่ยหมูเลยครับ แต่ตัวเรียกมาก่อนติด เขาเรียกอากอน อ่า เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ